สวัสดีครับผู้ติดตามเพจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยครับไลฟ์สดจากบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนะครับกับบอยศิริชัยครับผม เมื่อคืนนี่อยู่สมุทรปราการครับเดินทางมาถึงนะครับ คุณแอนอรดีมาส่ง มาหอดประมาณ 7-8 โมงก็ลุยงานต่อสู้งานต่อเพราะว่าเรา เขาเรียกอะไรครับ เรา เขาเรียกว่าทำงานหลายอย่างเนาะแต่ก็ต้องบริหารทุกอย่างให้มันได้นะครับ ครับ ครับผมอันนี้มาเบิ่งทีมงานกำลังซ่อมบำรุงเวทีก็ตอนนี้น่าจะประมาณ 70% แล้ว 70% ไป 70% แล้วมันบ่
ครับอันนี้ก็เหลือแต่ทาสีอย่างเดียว
เดี๋ยวจะทาสีไฟก็เอาไปพ่น คานโล่เขาอยู่ใส่อ๋ออยู่หัน
ทานโลก นั่งร้านก็กำลังแยกไอ้พวกสั้นนักดนตรีออกมาหมายออกมามัด ไว้มันจังสิบ่หลง
มันก็เมื่อยแน่อยู่ครับแต่ว่ามันก็ต้องทำ มันคืองานของเรา เดี๋ยวเด้อพี่ มันเมื่อยอยู่ครับแต่มันก็ต้องเฮ็ดให้มันได้ ในช่วงระยะเวลาที่ต้องซ้อมแล้วผมไปมีงานอีเวนต์แบบนี้เงินก็อยากได้งานก็อยากทำครับ ไปคอนเสิร์ตกับแอนก็ได้เงินอยู่ด้วยครับ ไปคืนหนึ่งก็ได้ประมาณ ค่าโตผมงานอีเวนต์ก็ประมาณ คืนละ 60,000 บาท 6,000 ถึง 70,000 บาทนะครับ เพราะว่าไปคอนเสิร์ต AB ตอนนี้ ค่าจ้างสิอยู่ประมาณ 140,000นะครับค่าจ้างอยู่ประมาณ 140,000 แอนบอย ถ้าบ่ไปก็ บ่ได้ถ้าไปเขาก็ได้เงินแม่นบ่ครับได้เงินมาเราก็ได้มาหล่อเลี้ยงพวกนี้ต่องานพวกนี้ก็มีลูกน้องเฮ็ดอยู่ผมภูมิใจอีกอย่างหนึ่งคือ ผมมีบุญที่ได้ คนมาเฮ็ดงานมีความรับผิดชอบแล้วก็มีความสามัคคีกันอย่างเช่นน้องๆที่กำลังซ้อมนะครับน้องๆที่กำลังซ้อมก็ซ้อมกันอย่างนั้นเห็นไหมฮะเขาก็ทำหน้าที่ซ้อมของเขาเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นี่ครับผม น้องๆที่กำลังซ้อมก็ซ้อมกัน ฝ่ายซ่อมบำรุงก็ซ่อมบำรุง นะครับก็ทำงานแต่ละฝ่ายแต่ละหน้าที่เดี๋ยวผม ครัว โรงอาหารใหม่ค่ะใกล้เสร็จแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็คือทำครัวชั่วคราวเดี๋ยวไปเยี่ยม แม่รัดกันนะครับผม อันนี้เป็นครัวชั่วคราว ที่เรา เนี่ยนะฮะ คือโรงงานเลยมีหอดตารางกิจกรรมประจำวันเห็นบ่6 โมงถึง8 โมงเวรทำความสะอาด8 โมงถึง9 โมงรับประทานอาหารเช้า9 โมงถึง เที่ยงนะครับซ้อมภาคเช้าเที่ยงถึงบ่ายโมงรับประทานอาหารเที่ยง13 ถึง 17ซ้อมภาคบ่าย17 ถึง 18เวรทำความสะอาด18 ถึง 19รับประทานอาหารเย็น19 ถึง 19:30สวดมนต์ไหว้พระ 19:30 ถึง5 ทุ่มซ้อมภาคค่ำ อันนี้แล้วน้องๆตอนนี้ก็คือทานข้าวอยู่ตรงนี้ก่อน